โยมพ่อโยมแม่ก็ฉันจะแหล่ ส่งวิญญาณในชัก ให้ชวนกันมาก็อย่าช้า ลูกเต้าพ่ออานแม่เยือนนาเอ้ยเรียกกัน เข้ามาพี่น้อง ก็ได้ว่าลูกหลานก็ดี ทั้งลูกคนน้อยก็คนกลาง คนใหญ่ ลูกเคยสะใภ้โยมน้องโยมพี่ก็ให้มา นั่งล้อม โก อมาอารี เขาน้ำ ก็มีว่าลูกหลานให้มา มาผูกขวัญแม่ มาผูก ขวัญพ่ออย่ารออย่ารังก็มาก่อน มาลังก็คนน้อยคนลา วิญญาณพ่ออานแม่เยือนนาเอ้ยอย่าได้ รอรามาเถิดพ่อมาเถิดแม่มาลูกขอ ผูกข้อมือ มาลูกขอ ผูกขวานนาเอ้ยหนอ คุณแม่คุณพ่อขา ไปตาม ภาษาก็ด้วยใจสักซื่อ ทั้งหลานทั้งลูกมาขอผูก ข้อมือว่าเหลือแต่ชื่อ ลูกก็บูชา ทั้งลู กทั้งหลานคุณโยมเอ้ยเพื่อนบ้าน ก็มีก็มารออยู่นี่ก็ละนาพ่อแม่นา ถึงหมดสังขารวิญญาณพ่อแม่ก็คืนมา ลูกขอ บูชาก็มาชื่นมาชม ทั้งน้ำทั้งเขาพ่ออานแม่เยือนนาเอ้ยลูกหลาน ตามมาไว้คอยทั้งคนใหญ่ คนน้อยก็ให้สนิทสนม ถึงเหลือแต่ชื่อลูกหลานก็พากันชื่นชม ลูกหลาน มา ยืนส่องวิญญาณ วิญญาณพ่อแม่ อยู่ไหนมารับทราบเอาเนื้อก็คิดอยู่ เสมอเป็นขมีขมัน ก็ยามเช้านั่งเล่ ก็เหลือแต่ วิญญาณคงมีเท่านั้นก็ละหนอพ่อแม่หนอ มารูปจะรำพัน ผ่าน คำพี่ก็โยมพ่อแม่ มาตายนี้ไปเจอแล้วละหนอ ทั้งคนน้อยก็ไล่ วางซะนี่ จะเอาไปไหนล่ะวางบนนี้วางบนนี้ นี่ วางบนมือนี่เอาอันนี้มาวางตรงนี้ นี่นี่ไม่ใช่เอานู่นมาวางนี่ รับพร โอ้ครับโอ้ดี ทั้งคนน้อยก็ไล่ ทั้งคนใหญ่ก็รอ มอง ไม่เห็น พ่อแม่น้อก็ต่างเพื่อรำพัน ก็เดียวนี้อยู่ไหน คุณยอมเอ้ยมาห่าง ไกลกันนี้ก็ให้ มีสีและมีสุขมีสัน ทั้งลูกหลานก็เพื่อ ก็คิดอยู่รำพัน ว่าจิตใจ ไม่มันมองหาพ่อแม่ ก็ไม่มี จะไปทางไหนก็ทางนิ่มทางนวลลูกหลาน มาผูกควรให้พ่อแม่นั่นไป สุขีให้ได้เจอที่มันทั้งหมู่มาร อย่ามี พบแต่ทางดี ก็อย่าได้มีกันดาร ฉันขอ ผูกขวัญนะผูกได้ผูกแขนก็ให้มันนักแน่นในคิดทั้งนี้ทั้งนั้นมานึกถึง บุญคุณ นั่งอุ่นนะทั้งวันก็ให้เอาให้มันมานมาขวัญพ่อแม่จงมา ก็ขอผูก ขวัญส่งก็ขอจงรับทราบวิญญาณพ่ออานแม่เยือนจงมารับ อย่าละลัง ละลา ให้วิญญาณของท่านทั้งสอง ไปสู่ชั้น เทวา ก็จนได้ พึ่งพายถึงพระ นิพพาน เท่านั้น แล
เจริญพรเมื่อตอน จะจาก กัน ขอให้ คุณโยม ทุกท่าน จงสม ประสงค์ขอให้อายุ บรรลุยืนยง ให้สมประสงค์ก็ดังที่เจตนา ขอให้ ญาติโยมทุกท่าน ที่มาร่วมบุญ ฟังธรรม ในคืนนี้ จงสุข เปรมปรีและหันษา คอย รวยทรัพย์และนับ ขนาเส้น โรคา ไม่มา แพ้วพาม ให้โยมมี เงินถัง ให้โยมเป็นเศรษฐี ให้โยมมั่งมีร่ำรวยหลายล้านรวยกาลทุกทุกคนนะบุญโดน บันดาลรถยนต์ยวดยา ละสำราญอุราให้โยมมีเรือนหลายหลัง ตั้งเป็นตึกนะให้รวยพี่ลึกสมนึกสมนา เพื่อนบ้านนับถือขึ้นชื่อลือชาเรียกคุณนายคุณนาก็เพราะว่าคุณ โยมรวยอายุ วันนางสุขัง พละก็ขอให้มี กำลังนะ ขอให้มั่งคั่ง ไปด้วยสันทานให้โยมเกษมสุข สนุก สนานเป็นที่สำราญและรื่นเริงอารมณ์ให้คุณโยมสบายมีแต่ ทางเบา ตลอดน้ำข้าวอย่าได้ขาดเคินให้มีบ่าวไพร แส น สบายเพลินจะลุกจะเดินละเหมือนเทวดาสนุกนางนะและทั้งสนุกนอนละสนุกนางนะและทั้งสนุกนอนอย่าเดือดนะอย่าร้อนจงเหมือนคำนะฉันว่า จะคิดเอาช้างขอให้ ช้างมา เป็นที่พึ่งพา นะไปถึง นิพพานคุณโยมมีศรัทธาอุตส่าห์เสียทุนละตั้งใจร่วมกันละทำบุญละกันเสียเป็นนักนะเป็นนามาร่วมบุญละฟังเทศในงานฉลองอาทิคุณพ่ออ่านแม่เยือนพรหมนาถด้วยจิตนะศรัทธา ชาติหน้า เกิดมา จงอยู่บน วิมาน นา การชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนามาพอสมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
เตรียม ไปสอบปัจจัยยัง